เฮ้ยตรงนั้นมีของมีอะไรอยู่นะ เฮ้ย นี่มันคือระเบิดไอ้น้องเฮ้ยนายอู้ว้า ชิบหายโดนต่อย เอ้า ชิบหายแล้วอันนี้จะพังชิบหายแล้วอุ้ยเกือบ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  เดี๋ยวเหมือนไอ้ไอ้ไอ้เวน ไอ้ ไอ้ เอ่อทีมผมมีใครนี่เหรอสามคนนี่เหรอ เฮ้ยคุณคุณนะชื่อเนี้ย เฮ้ยคุณคุณไหม เฮ้ยคุณคุณนะเราอะ ใช่หรือเปล่า เอ๊ยยังไงยังไงใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ขอซัดทีนึงดิ <laughs> ตีพวกเดียวกันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน อย่าตามกู ซัดเลยวู้ฮู้สวย แล้วต้องอย่างงี้ มามาแล้วเราเราพวกกันไปเอาคนไหนดีกว่าว่ามาเอาคนไหนเอาคนไหน คนนี้แล้วกันเป็นยังไง เอาดิ เอาดิ ซัดขอขอขอมามาเล่นมาเลยเล่นมาเลยเล่นมาเลยลุยเลยลุยเลยลุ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 ยวู้อะ <laughs> ปาหินโดนเพื่อน sorry เอาเลยอ่ะโทษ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  ไม่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ไม่ได้ เล่นเลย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 ลงไปดิลงไปดิเฮ้ยเพื่อน อย่าอย่ายังอยู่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 เออสัตว์มันลงไปสัตว์มันลงไปสัตว์สัตว์เพื่อนตัวเองลงอะไร อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเราเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราเฮ้ยเออเออเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราเฮ้ยยังไงยังไงนะยังไง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเอาเพื่อนมึงลงไปทำไม อ้ากระโดดออกยังไง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วติด เออเราต้องซัดมันลงไป เออ ไปแล้วเว้ย โอเค เราต้องออกจากตรงนี้ ด้วยการจ้ำออกไปไปแล้วครับ ปิ้ว สวยสวยสวย มาครับ มาฮะมาฮะซัดเต็มข้อล้อเต็มแข้งลวกไปสองครับจังหวะนี้ฮะ <laughs> อย่าเข้ามา เออ ลงไป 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 <laughs> ลงไปดิ เฮ้ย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 เอาดิเฮ้ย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 ชิบหายแล้วขึ้นสองเกตแล้วขึ้นสองเกตแล้วอย่าอย่าอย่าพี่อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยสามเกตอย่า สัตว์นี่นึงนี่คืออะไรไม่รู้เอามาเล่นก่อน เอามาเล่นก่อน <laughs> ปิ้ว ปิ้ว โดน เย้ย เฮ้ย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 มัน <laughs> ชี้หายแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ไม่ยอมเว้ยเอาไปเลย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 เอาเราได้เราได้ไม่เป็นไรได้ยิงยิงมาแล้วไว้ ไอ้ลุย <laughs> มาเพื่อนอยากได้ใครเพื่อนเลือกเลย เดี๋ยวเรา supporter ให้ สาย sup อยู่แล้วสาย sup อยู่แล้ว เออ ชาร์จ โอ้ <laughs> เฮ้ยระวังชิบหายแล้วโดนล้อมเราโดนล้อมหนีก่อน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  เอ้ย อย่า มันมีไอ้เพลงนั่นอยู่อ่ะมันหนืดมากเลยเฮ้ยผมได้ของละ เจอกันเจอกัน เฮ้ยหูเพื่อนเก็บหมดเลยเก่งไปหรือเปล่า <laughs> ไอ้คนเราไปไหนอ่ะอีกคนเราเอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หนีไปที่นี่ หนี <laughs> เย้ สุดยอดนะฮะชื่อคุณนี้คุณคุณเว้ยอ๋อโอเค เฮ้ยโอ้โหมันง้างมาแต่ไกล อย่าพี่เอาลูกบอลมาก่อนเลยเก็บลูกบอลมาเจอกันหน่อยไหมล่ะเจอกันหน่อยไหมล่ะแบกมาแล้วเอ้ยดู ไม่โดนใครเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาแล้วนี่ อ่าคิดว่าไม่รู้เหรอ เย้ย มีคนมีคนบวกสองมีคนบวกสองหยิบขึ้นมาลงไปพวกลงไป เอออย่าอย่าอย่ามันหยามาแล้วมัน เฮ้ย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  ง้างกันไกลเกินง้างง้างกันไกลเกินหรือเปล่าอุ๊บอุ๊บอย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อ้าว ไม่เอ้ยอย่าอย่าอย่า ที่หัวมันมามาร์กสองใครเป็นปลาน้ำแข็งมา ขอบคุณ อ่านี่แหละของดี มันก็คือ <laughs> พวกแกโดนฉันแหละ <laughs> เออลงไป ลงไปหมดเลยเย้ <laughs> เอ้ยเอาดิ โดนกู อ่ะชิบหายหมดขอโทษขอโทษขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยมีของอยู่เว้ย มีของเว้ย โปรด ระวังให้ดี ลงไปหมด ลงไปหมด ลงไปหมดสวยที่หนึ่งเว้ย วู้ฮู้มันต้องอย่างงี้ ZoneHaTV อันดับที่หนึ่งครับลุย let's go ไปแล้วครับจังหวะนี้ เลงเลยข้างล่างมีของอยู่ครับตรงนี้ น่าจะเป็นของดี มันดีตรงไหนวะมันเป็นอุปกรณ์ <laughs> เฮ้ยมันเก็บอะไรกันอ่ะเก็บอะไรกันนะเก็บอะไรกันหมุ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 นเอาดิกลางวงล้อมกลางเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วลุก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 เออลุกก่อน ลุกก่อน หมุนติ้วหมุนติ้ว ชาร์จ มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ต้องระวังให้ดีฮะแบบนี้ ไอ้นั่นลงไวมากไอ้นั่น ไอ้นั่นซัดกันอยู่ไอ้นั่นซัดกันอยู่ ขอไปแจมขอไปแจม จ้าเอตัวเองโอ้โหซัดไม่โดน <laughs> เฮ้ยมาคุยกันหน่อยเป็นไงลูก เออจับอุ้ม โอ้ยอย่าดันดิโอ้โหดันเมื่อกี้เกือบอุ้มได้แล้ว เออเอาดิใครล้มก่อนอย่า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  อืม โซนนี้น่าจะ ใกล้แล้ว เออโดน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  เฮ้ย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  เฮ้ยต้องรีบออกจากตรงนี้เราต้องรีบออกจากตรงนี้ตรงนี้อันตราย อันตรายเหลือเกิน เออเฮ้ยอุ้มเลยอุ้มเลยไปวิว ซัดไปหนึ่งที <laughs> ไม่ให้ขึ้นฝั่งเว้ย ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น เฮ้ยชิบหายแล้ว เออ เอาดิโอ้โห มันมีอุปกรณ์ก็ไอพวกตลกอุปกรณ์ อุปกรณ์มันเยอะเยอะกันไปหรือเปล่าอ่า อุปกรณ์มันหมดแล้ว อ้ายอย่ามายุ่งไอ้ไอเวรเอ้ย <laughs> เฮ้ยได้ที่สามก็ยังดีครับ ข้างล่างน่าจะมีของดี สิ่งนั้นก็คือ <laughs> เอาลำโพงมา เอา ของมา ให้ฉันเดี๋ยวนี้ เออ มันต้องใช้แต้มมันต้องใช้แต้ม เออ เฮ้ย เก็บแต้มเก็บแต้มสวย สวย ลูกบอลนี่แหละคือแต้มของเรา โอเค ตรงนี้มีตรงนั้นมี ชาร์จ เอออัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไป โอ้ยตรงนี้แต้มเยอะเลย แต้มอร่อยอร่อย อะไรอะไรอะไรเอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> โอ้นี่แต้มเต็มเลย ฮ่าฮ่ากินอร่อยคนเดียวล่ะกูเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู อย่า อย่า <laughs> อร่อยอร่อยครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยแต้มตกน้ำไปแล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> กูช้าละกูช้าละ เออกระเด็นไปให้หมดกระเด็นไปให้หมด กระเด็นไปให้หมดไอ้น้อง เออ สวย แต้มมา ยี่สิบสี่ ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ โอเคเก็บแต้มก่อน อือหืออือหือ อือหือซัดกระเด็นตรงนี้โอ้ยแม่งเอ้ยล่วง อ้า อ่ะแต้มดีแต้มดีโอเคเก็บแต้มก่อนครับเก็บแต้มก่อน โอ้ย โอ้ยหนีละ โอ้ย <laughs> โอ้ยหลบมุมเลยเว้ย <laughs> ที่หนึ่ง สวยครับ เย้